สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนชุมชนหมู่ 4 นำเกี่ยวกับ โครงการปลูกผักสวนครัวนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร น้อมนำแนวพระราชดำรินะครับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับ เพื่อ เน้นการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ นะครับเพื่อความประหยัด ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ นะครับเป็นโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับสามารถนำ พืชผักสวนครัวที่เราปลูก ไปทำเป็นอาหารโดยไม่ต้องไปซื้อ นะครับเพื่อเป็นการ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง นะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ก็สามารถนำผักที่เราปลูกมาประกอบเป็นอาหาร นะครับใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเมื่อเรามีความมั่นคง ทาง อาหาร แล้วก็สามารถแบ่งปัน ไปถึง โรงเรียนในชุมชน ซึ่งสามารถนำไปให้น้องๆนักเรียน ได้ไปทำเป็นอาหารกลางวันเมื่อครัวเรือนมีความมั่นคงทางอาหาร ก็เลยขยายผลไปสู่โรงเรียนในชุมชน ในการร่วมมือร่วมใจกันปลูกผักสวนครัว เพื่อน้องๆใช้เป็นแหล่งอาหาร ให้กับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนบ้านนาโพ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆคน ที่ยังไม่ได้ปลูกพืชผักสวนครัว หันมาปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ด้วยกันนะครับ